จะเดินจากบ้านหนองตะไคร้ไปถึงเมืองเลย
ป๊าด
ถ้าไม่มีหก
เอาเถอะนะรู้ผมรู้ผมรู้
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ไปจังใดมาจังใด
เอาได้ได้ยินมาว่า ถูกคักถูกแน่
ครับผม
กี่งวดพ่อถูก
เนี่ยผมผมผม
สมัยก่อนเอาสมัยก่อนก่อนเลย
อ๋อเอาเอามาก่อนผมถือ
ขอประวัติเนี่ย
ประวัติ ครั้งแรกอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ครับ
สามหมื่น สองหมื่น แล้ว สามหมื่นสองหมื่นแต่หมื่นหนึ่งผมไม่นับ ตอนผมทำพระอยู่กรุงเทพนี่นี่ผม
ไม่ยังคือว่านับ
เป็นอย่างคือบ่นับพ่อ
ทำ ฮะ
เป็นอย่างคือบ่นับ
มันหน่อยบ่
บอให้มันตอนไรอยู่โรงพระนี่ผมถืออยู่ประมาณสัก สิบครั้งนี่แหละ อยู่โรงพระ
โอ้ติดกันเลย
ครับผม
ป้าคือแม่นแท้
แล้วผมทำพระกราบไหว้ในโบสถ์ในสิมนี่นะ
จนได้สร้างพระ
ปิดทองพ้นทองนี่นะครับผม
โอ
อื้ ม
ถูกสิบงวด
ครับผมแต่มันมันก็บางมันสิบงวดมันไม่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 มันไม่ติดกันนะถึงว่าถืองวดนี้ ถือ ตอนนั้นผมทำผ้าอยู่นะครับผม
ครับ อืม สิบงวดส่วนมากของพ่อนี่เป็นเลขสูตรบ่ครับพ่อ
เลข บางครั้งเลขผมฝันแล้วผมมาตีเอา
เออ
เออผมมันมานิมิตเอา
ครับ วันนี้มาหาทางช่องคือวันนี้อยากบอกแฮง
ครับผม
<laughs> มันเป็นยังไงพ่อถึงอยากบอกเล่าให้ลูกฟังเนี่ยมันเป็นยังไงฝันดีบ่ครับ
เพราะว่าผมก็ฝันดีอยู่
เออ
ผมก็ฝันดี
ฝันว่าจังไดล่ะบ่งวดเนี่ย
งวดนี้ ผมฝันว่า ผู้ชายผู้หนึ่งนี่ขี่รถขี่รถเข็นนะ
อืม
รถรถเข็นรถรถคนพิการนะครับผม
ครับ
ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง อ่ายู่ยู่กันไป นี่ละ
อยู่ผู้ชายอยู่ผู้ชาย
ครับผมผู้ชาย
อืม ฝันนี่กับคิวคือกัน
ครับ
เว้ยผู้ชายอยู่ผู้ชาย
คือคนพิการนะยู่ไปไม่ใช่รถเข็นนั่นคนพิการไปโอ้ว่า นี่นะของผมนั่นเลย แล้วผมอยู่นั่นนั่นหรอก
เคยฝันบ่ค่ะแบบนี้
ผมไม่เคยฝันเรื่องเสียงก่อนบางหนึ่งผมฝันว่าเมียยิ่งมาหาผมผมบอกกับผู้ถ่ายกล้องถ่ายภาพอยู่นี่
อืมอืม
ครับ
ว่าเมียยิ่งมาหาผมนั่งอยู่ข้างผมมามาตบหน้าตบหลังผมห่วย ข่อยจะมาอยู่น้ำเจ้าว่าอย่างนี้ตอนตอนผมนออกสี่หาเนาะ
โอ
ครับ
งวด
้
งวดมันออกหนึ่งสี่หา ผมฝันว่าแม่ยิ่งมาหาผมผมมาห้อยพ่อกับแม่เจ้าบ่ไหวเจ้าบ่สินี่บ่เพิ่นบ่ว่าดอกเขาออกมาออกสี่ห้า
ฝันแม่น โอ
โอ้
้
เอา
แม่น
ออกกับเอาจ้อยนี่แหละ
ในฝันเนี่ยบอกพ่อ
ความฝันของผมผมมาตีออกให้เนี่ยออกงวดเมื่อกี้นี่เนี่ยออกผ่าน้
โอ
มาเนี่ย
หนึ่งสี่ห้าเลยบอกพ่อ
ผมให้สองผมมันไม่เข้าสามตัวมันเข้าสี่ห้าห้าผมให้ห้าสี่สี่ห้า
เข้า โอ
ห้าห้าสอ้งห้าสี่ห้าแปดมันบอกว่าวิ่งห้างวดเมื่อกี้นี่
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับ
วิ่งห้ามันหนีไม่ออกหรอกผมบอกตรง
ให้คักขนาดนี้ยังไม่ดังอยู่
ยังไม่ดังไม่ดังก็ไม่ว่าหรอก
โอ้งวดนี้ขอดังเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อืมงวดนี้คือฝันว่าได้เข็นคนพิการ
คนพิการเข็นกันน่ะนะครับผม
คนพิการเข็นกัน
ครับ
อืมพ่อตีเป็นตัวไหนครับคนพิการเข็น
นั่นแหละครับนี่ในตัวเลขผมแหละครับผมนั่นแหละผมออกมาให้ครับ
โอ้ ครับที่ว่าเลขวิ่งของพ่อเนี่ยยังไม่หลุดเนี่ยแม่นเนี่ยคือวิ่งตัวไหนงวดนี้
จับสมุนขึ้นมาเลยครับวิ่งหกครับผม
วิ่งหก
ครับหกนี้ไม่ออก
หกนี้ไม่ออก
ครับลอยไปเลยครับวิ่งไปเลย
โอ้คักแต่ละพ่อ
หก
อืม
ไม่เกินหลักสิบหรือหลักหน่วยแค่นั้นแหละ
หก
ถ้าเป็นไปได้ไม่อยู่ไม่เกินหลักสิบหลักหน่วยหกนี้ไม่ออกครับ
หก
ซื้ออะไรขอให้ติดหกครับผม
โอ้โหดูดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ปาดอีพ่อก็คือว่าสมัยก่อนนะคุณพ่อคือเคยสถิติเก่าคือสิบงวดติด
ครับผม
สิบงวดติด
ครับ
แล้วก็มาถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
สองหมื่นสามหมื่น
ครับ
หนึ่งหมื่นคือไม่นับ
หนึ่งหมื่นผมไม่นับ
มันน้อยไปป่ะพ่อ
ครับมัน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 คุณเงินคุณทองสาธุมันน้อยไปถ้ามันถูกก็ยังนั้นครับผม
<laughs> โอ้ก็คือว่าสถิติมันคือสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
อืมแต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่
ครับ
แล้วหลังจากที่มาออกช่องเนี่ยกี่งวดติดพ่อที่ทีมงานมาถ่ายเนี่ย
ทีมงานมาถ่ายผม
อืม
สามสามงวดถ้าต้องงวดวันบางงวดอ่างวดงวดงวดนั้นผมไม่ผมเข้าสองงวดเนี่ยครับผม
สามงวด สองงวดติดแล้ว
แปดเก้าเก้าแปดกับสี่ห้าเนี่ยห้าสี่เนี่ยครับผม
อื
นี่แหละครับสองงวดผ่านมาเนี่ยครับผม
ม สองงวดผ่านมาโอ้ก็ถือว่าเดินดีอยู่
ครับผมบอกว่าวิ่งให้วิ่งตัวไหนก็วิ่งตัวนั้นนะครับเขาคนติดตามนะ
ครับ
แบบคนภาคกลางเขาวิ่งเขาวิ่งวิ่งผมบอกว่าถ้าสมมติว่าเสียพวกเสียใหญ่เขาวิ่งวิ่งห้าอย่างงี้ไหม
ครับ
ห้ามันหนีไม่ออกก็วิ่งล้านหนึ่งได้สามล้านพันหนึ่งได้สามพันหมื่นหนึ่งได้สามหมื่น
อืมวิ่งตัวละล้านเลยบอกว่า
คนภาคกลางเขาวิ่ง
โอ้
คนกรุงเทพอ่ะ
ครับผม เจอของแท้แล้วตัวนี้ แล้วสูตรเป็นยังไงครับ สูตรมีสูตรไหมหรือว่าเอาแต่ความฝันอย่างเดียว
ความฝันของผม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 มาผมมาตีผมมาตีเอาอีกผมมันอ่ามามาคิดเอาอีก
ครับ
ฝันแล้วมันเนี่ยมาคิดอย่างนี้ตอนตอนเรื่องว่ามันสี่ห้าใช่ไหม
ครับ
ผมก็ฝันว่าผู้หญิงมาหาผมลูกๆคำคำผมเอาจะมาทำอย่างนี้จะอยู่ไข่ไม่อยู่เจ้า
ครับ ครับ
พ่อพ่อแม่จะบอกว่าให้บอกบอกว่ายังเนี่ยผมก็ยังบอกอยู่
อืม
ผมบอกให้มันไม่เกินผมให้เออผมให้ ผมหนักหนักสี่ห้าสอง ผมผมผมก็สี่ห้าสองเราห้าแปดเราก็ห้าห้าสี่มันก็บอก
หมดเมื่อกี้เนี่ยนะ
เออให้ให้ไปแล้วให้กลับมานะผมบอกย้ำแล้วย้ำอีก
ให้ไปแล้วให้กลับมา
เออ
<laughs> บอกไผกับบ่เสียตัวนี้
เอาสิมาเสียไม่เสียผมก็ไม่รู้จักอะไรที่ก็ไม่รู้แล้วเราตอนนั้นน่ะนี่แหละ
โอ้ รอบนี้ไม่ให้พลาดเลยนะพ่อเนาะ
ไม่ ถ้าแล้วแล้วผมจะผมจะเอาตัวเด่นตัวหนักให้
เออ
หนักได้ทั้ง
ของพ่อนี่ส่วนมากจะมาบนหรือล่างสถิติ
บนครับผม ผมบอกว่าบนคือบน
เอ้า
ไม่มีล่างน้ำบนผมบอกเลยผมผมบอกไปสามงวดเดี๋ยวผมให้บนบทโอ้สองงวดบนหมดนะ
บน
บนอย่างเดียว
กลับด้วยไหม
ฮะ
บนกลับด้วยไหม
กลับ
บนกลับด้วย
ครับผมห้ามไม่ได้ตัวนี้ห้ามไม่ได้
ปาดบนอย่างเดียวบ่พ่อ
บนอย่างเดียวบนคือบนล่างคือล่างผมบอกอ่ะ
เออ
ตัวเลขคนน้ำแน่เลขสาม
อืม บนอย่างเดียว เอา
ซื้ออย่างไรหากให้มันติดหกถ้าไม่มีหก
เอา
คนนั้น
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน
ว้า เอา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 
มาวัดกันดู
เอา ยกให้ดูเนี่ยพ่อ
<coughs> วันจันทร์นะวันวันจันทร์จะไปไหนมา
พ่อบังเบอร์โทรพ่อ อืม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ นะครับผม เบอร์โทรพ่อคำพันธ์ นะครับ ฝันแม่นนะครับผม เอฟ ซี แคปไว้นะครับ นี่นะฮะ บนอย่างเดียว
ครับผม
เลขพ่อนี่คือบน
บน
บนกลับด้วย
กลับด้วย
เก้าศูนย์สี่ เป็น หกศูนย์สี่ ได้ไหมพ่อ กลับหัวไหม
อันนี้
ส่วนมากส่วนมาก
อันนี้กลับได้ครับผม
กลับได้
ครับผม
เอา เอฟ ซี ไปกลับเอานะ หกศูนย์สี่ นะครับผม กับ เก้าศูนย์สี่ ไปกลับเอา เก้ากับหกนี่กลับหัวด้วยนะครับ
กลับขึ้นกลับลงครับหกกับเก้าไม่ว่ากัน
อืม ถ้าไม่ติดหกคือ
ไม่ได้เงิน มามาวัดกันดู
ทั้งพี่เอียงเอียงมาทั้งพี่นะพ่อบัดนี้
โอ้คัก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 
มาวัดกันดู
อืม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
กันบ่ติดหกบ่ได้เงิน
ถ้าเลขไม่ติดหกไม่ได้เงินครับผม
อืม
พ่อจับตรงๆนี่ค่ะ โอเค หกเลขวิ่งนี่บ่หลุดติพ่อหรือจังใด
ครับบ๊อบบ๊อบวิดครับผม
คือถ้าตรงนี้ตัวไหนก็พ่อจังไดเงิน
ให้ติดหกครับผมติดหก
งวดนี้พ่อคำพันธ์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์จ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
เบ้ยจังไดก็ต้องออก
ออกหกนี้ไม่ออก
โอ้ เดี๋ยวเราพอจับตรงๆเนี่ยบ่เห็นเบอร์โทร
หรือว่าหลักหน่วยเลิกสิบหลักสิบแค่นี้นะครับสองตัวนี้
จับตรงๆนะ
โทรพ่อคำพันธ์นะครับ
ตัวไหนเนี่ย
อืม
เลขสามตัวเก้าศูนย์สี่ครับ
เอาง่ายๆว่าอีพ่อนี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ พ่อคำพันธ์มื้อนี้เจอตัวจริงเสียงจริงต้องขอบคุณพ่อ